คุณผู้ชมครับแล้วเราอยู่ในช่วงสาธุสกิจนะครับจะมาคุยกับน้องเก๋น้องแนนน้องสุกันว่า วิธีการหาแรงบันดาลใจ หรือการเป็นนักประดิษฐ์ที่ดีเนี่ยต้องเป็นอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมที่อยากจะเป็นนักประดิษฐ์ นะฮะได้รู้เรียนรู้เอาไว้แล้วก็เผื่อที่จะเอาไปดำเนินรอยตามได้นะครับถ้าอย่างนั้นคำถามแรกเลยดีกว่า การเป็นนักประดิษฐ์ที่ดีในสายตาของน้องสุต้องเป็นแบบไหน
ก็อย่างแรกเลยนะคะ นักประดิษฐ์จะต้องแบบเริ่มจากการสังเกตก่อน
สังเกตก่อน
แล้วก็ พอแล้วมันจะเกิดปัญหากับเราเอง พอเกิดปัญหาเราก็อยากจะที่จะได้คำตอบของมัน แล้วก็ลงมือทำ
สำหรับวิธีการหาแรงบันดาลใจ ในการเป็นนักประดิษฐ์เนี่ย น้องแนนหาจากที่ไหน
เราก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเองก่อนแล้วก็ทีนี้ก็คือแรงบันดาลใจของเราเนี่ยเราก็แบบ
สร้างกำลังใจให้กับตัวเองเดี๋ยวนะฮะพี่สนใจคำนี้สร้างยังไงอะบางทีมันแบบว่ามันเบื่อมันไม่อยากจะทำอะไรเงี้ย
ไม่เราก็เห็นเพื่อน ประสบความสำเร็จเราก็มีแรงกำลังใจว่าเฮ้ยเราก็น่าจะทำได้เหมือนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีพอมีตัวนี้เข้ามาแบบเป็นแรงบันดาลใจของเราเราก็ กล้าที่จะลงมือทำแล้วก็
ครับ
เกิดความสำเร็จในตัวเองขึ้นมาค่ะ
นี่ ก่อนจะมานี้ได้ข่าวเลยว่ากลไกน้ำตามรอยพ่อนี่มีรางวัลการันตีเยอะมาก เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็รางวัลเราก็มาได้รางวัลชนะเลิศการประกวดการแข่งขันในศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
หนึ่งแล้ว
แล้วก็จะมีรองชนะเลิศการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ
สองแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์สาขาประยุกต์ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
โอ้ สามครับ
แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ของสำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัดขอนแก่นนะคะ
หล่อสุดณจุดนี้อีกแล้วนะคุณผู้ชมครับได้รางวัลดีใจ
ค่ะ
มีคนชื่นชม
ดีใจ
ค่ะ
มีกำลังใจทำ
ตรงข้ามถ้าตรงข้ามไม่ได้อะไรเลยทำต่อไหม
ต่อค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จเราจะท้อเราจะอะไรไม่ได้เราต้องในเมื่อเราทำมาเยอะแล้วแค่นี้เหรอที่เราจะหยุดทำอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น
แค่นี้เหรอที่เราจะหยุดทำมิ่ง หล่ออ่ะ
<laughs> เราก็ต้องทำต่อค่ะคือ
ครับ
จนกว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
ค่ะ
สุดยอดอ่ะสุดท้ายนะครับก่อนจะถึงเข้าคำถามสุดท้าย ทุกความสำเร็จต้องมีผู้สนับสนุนนี่สำหรับกลไกน้ำตามรอยพ่อมาถึงนาทีนี้แล้วเนี่ยอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้างเอ่ย
ขอขอบคุณท่านผอ.เรืองรัตน์ปัญญามีนะคะ ที่แบบให้การสนับสนุนแล้วก็ให้คำแนะนำแบบเกี่ยวกับเครื่องมือของเราอะค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจารย์ชาญชิดพงศ์วิทยานนท์ที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโครงงานของเราด้วยค่ะ
อันนี้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานด้วย
เป็นที่ปรึกษาโครงงานค่ะ
ก็มีความภาคภูมิใจ กับการทำงานของเด็กกลุ่มนี้ในเรื่องของการทำโครงงานวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของกลไกน้ำตามรอยพ่อ ซึ่ง ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นการต่อยอดจาก งานชิ้นเดิมที่มีอยู่แล้วแต่ถือว่าประสบผลสำเร็จ ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่างานชิ้นนี้เนี่ยหลังจากทำออกมาแล้วเนี่ย การทำงานการใช้งาน ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับแล้วเด็กที่ได้สร้างผลงานตรงนี้ออกมาเนี่ยเด็กเขาก็มีความภาคภูมิใจเด็กเขาก็ได้เกิดอะไรต่างๆหลายอย่างในตัวเขาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการคิด แนวทางในการแก้ปัญหาซึ่งผมเชื่อแน่ว่า ในการทำงานตรงนี้ เด็กน่าจะนำประสบการณ์ส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต นะครับโดยเฉพาะการใช้ชีวิตการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันดังนั้นจึงอยากจะ เชิญชวนนะครับให้เยาวชนของชาติให้หันมามองถึงความสำคัญตรงนี้นะครับ
สุดท้ายนี้ครับมันจะมีผู้ชมทางบ้าน สุดท้ายนี้ก็จะมีผู้ชมทางบ้านที่อาจจะเป็นนักคิดอยู่แต่ยังไม่ได้ลงมือทำเราในฐานะที่ทำแล้วสำเร็จแล้วเนี่ยมีอะไรจะฝากบอกผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ค่ะก็ ไม่อยากจะให้ท้ออยากจะให้ทำต่อไป ซึ่งการทำอยู่แล้วมันจะต้องมีตัวแปรมาบ้าง แต่ก็
ครับ
ให้ศึกษาค้นคว้าแล้วก็มีความมุ่งมานะขยันอดทน เดี๋ยวก็จะประสบความสำเร็จเองอะค่ะ
ครับ นี่คุณผู้ชมครับและเราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับถึงแนวคิดวิธีการหาแรงบันดาลใจในการเป็นนักประดิษฐ์ที่ดีจากน้องๆคนเก่งโรงเรียนน้ำพองศึกษาวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยที่มาร่วมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับพี่เพราะว่าตอนนี้เรานั่งกันอยู่บนหลังต่อนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตเห็นที่บินวิววิวไม่ใช่แมลงป่องแน่นอนเลยผมยืนยันตรงนี้เลยนะครับและจะโดนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าเพื่อความสวยงามเราจะเอาช็อตนี้ไว้นะครับคุณผู้ชมครับยังไงต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับสาธุครับน้องๆครับสาธุครับสาธุครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
และหวังว่าปีหน้าหรือเร็วๆนี้เราคงจะได้เจอกันอีกในผลงานใหม่ที่แหลมกว่าเดิมนะน้องๆนะนี่เป็นคำสัญญาและสาธุประดิษฐ์ก็สัญญาว่าถ้ามาอีกเราก็ตามมาอีกและจะนั่งตรงนี้ถ้าลังต่อไม่ไปไหนเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรออยู่นะจ๊ะแม่รู้เลยนะนี่กำลังรออยู่ชิมิล่าในช่วงต่อไปนี้ครับเราไปดูกันว่าน้องๆจากน้ำพองศึกษาจะมาสอนผมทำอะไรเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คุณผู้ชมก็ดูและสามารถทำตามเองได้อย่างง่ายๆที่บ้านนะครับตามไปดูกันเลยนะจ๊ะในช่วง สาธุส่งท้ายครับ คุณผู้ชมครับและช่วงสาธุส่งท้ายในวันนี้นะครับน้องๆจากโรงเรียนน้ำพองศึกษาจะมาสอนผมทำอะไรบ้างเราไปถามเขากันเลยดีกว่าเพราะนั่งอยู่กับผมตรงนี้แล้วครับสวัสดีน้องๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะลูก
ชื่อนางสาวกัญญาชัยเกศสิมาชื่อกุ้งค่ะ
ชื่อนางสาวมยุฉัตรภาชนะชื่อจอยค่ะ
วันนี้จะมาสอนพี่และคุณผู้ชมทำอะไรคะ
จะมาสอนนะคะ ก็คือทำลูกบอลมหัศจรรย์ค่ะ
ลูกบอลมหัศจรรย์ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
อุปกรณ์นะคะอันดับแรกนะคะจะต้องมีกรรไกรค่ะยางลบ
น่าสนละอ่ะ ครับ กรรไกร ยางลบ
ไม้บรรทัดดินสอ
ครับ
แล้วก็กระดาษแข็งค่ะ
ครับเริ่มทำเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อันดับแรกนะคะเราจะต้องวาดรูปกลีบดอกไม้นะคะ
ครับ
ให้ได้5กลีบค่ะ ซึ่งแต่ละกลีบนี้นะคะ ก็จะต้องมีขนาดเท่ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ
อ๋อ
เราก็จะต้องตัดกลีบค่ะ
ตัดกลีบ
ตัด
ขอเสริมนิดนึงนะคะสำหรับใครที่แบบเอ๊ะจะวัดขนาดยังไงให้กลีบแต่ละ 5กลีบมันเท่ากันใช่ไหมคะ
ครับ เออ ครับครับครับ
เราสามารถนะคะนำรูปทรงเลขาคณิตที่เราได้เรียนได้ใช้มานะคะมาใช้ด้วย
ครับ ครับ
โดยที่ข้างในนะคะ เราจะวาดรูปวงกลมไว้ แล้วก็เราจะแบ่งออกเป็น
ครับ
5 ส่วนค่ะ
ครับ
แล้วก็ คือวงกลมมันจะมี 360 องศานะคะ พอเราแบ่งออกเป็น 5 กลีบมันก็จะได้กลีบละประมาณ 72 องศาค่ะ
72 องศาเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมมีสูตรให้ด้วยนี่
ค่ะ
มันหล่อสุดนะจุดนี้เอา
ค่ะพอเราวาดรูปได้แล้วนะคะเราก็จะทำการตัด
ครับ ครับ
เมื่อตัดเสร็จนะคะ เราก็จะได้รูปกลีบดอกไม้นะคะ ออกมา 5 กลีบค่ะ
ครับ
อย่างนี้เราจะตัดทั้งหมดนะคะ
ครับ
12 แผ่นใช่ไหมคะจอย
12 แผ่น
ค่ะ
หมายความว่าหนึ่งก้อนกลมๆเนี่ยใช้12 แผ่น
ใช่ค่ะ
พี่ขอต่อเองได้ไหมครับ
ได้ค่ะ พอเราตัดออกมาเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
อันดับต่อไปก็คือจะต้องทำการตัดให้ออกมาในลักษณะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ขั้นตอนในการตัดมันก็มีสูตรเหมือนกันค่ะ
มีสูตรยังไงคะ
นั่นก็คือการตัดนะคะ จะต้องตัดเข้าเป็นในส่วนกลีบของดอกไม้นะคะ เป็นครึ่งหนึ่งนะคะ
ทำมุมให้มันทำมุมให้มันเกี่ยวกันได้
อย่างนี้ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วจะต้องไปทางเดียวกันทั้ง 12 แผ่นด้วยค่ะ
เราจะต้องร่างแบบไว้ข้างหลังอย่างนี้ค่ะ
นี่ อันนี้ก็สำคัญนะคุณผู้ชมนี่ร่างแบบไว้อย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดตามแนวนี้
ใช่ค่ะ
มันจะได้เกี่ยวกันเหมือนล็อกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมผมเข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจโดเอ้ยจริงๆเลยเชียวอ่ะประกอบสอนพี่ประกอบหน่อยประกอบ
พอเรา ประกอบนะคะ
จ้ะ อย่างนี้
มี6 ชิ้น
พี่เอาอันนี้เป็นฐาน
อันนี้เป็นฐานได้ค่ะ
ได้ปะ
ก็หมุนตามล็อกค่ะ
หมุนตามล็อก
สอดเข้าไปนี่ชิ้น
สอดเข้าไป
ที่1 ชิ้นที่2ต่อเลยค่ะ
1 2ต่อเลยค่ะ นิกค่ะ
หมุนเข้าไปแล้วก็ต้องเอาข้างๆนะคะ มันเกี่ยวกัน
ล็อกกันด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมผมทำได้ครับ
ด้วย
นี่ อ้าวล็อกเกี่ยวกันอ้าวชิ้นที่4เข้าแง่งนี้ปั๊บ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็เกี่ยวกับข้างบน
เกี่ยวข้างๆ ตรงนี้ นี่
ง่ายอ่ะ
ดึงด้วยค่ะดึงด้วย
ต้องดึงให้มันแน่นๆด้วยนะคะ เพื่อว่า
ความมั่นคงค่ะ
จัดระเบียบนิดนึง
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค ชิ้นที่ 5เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะคุณผู้ชม
ชิ้นที่5
ผมบอกแล้วนี่ ถ้ามีแต่มาบีบปิ้มปิ้มแล้วผมจะพูดว่าหนูทำได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โอ
ได้ไหม
ติดขัดสักเล็กน้อยแต่ในที่สุด
เรียบร้อยแล้วค่ะสำเร็จแล้ว
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ครับ ปรบมือพี่หน่อยครับปรบมือพี่ก่อนครับ
สำหรับวันพิเศษแบบว่าไม่อยากให้ของขวัญ
วันพิเศษ
วาเลนไทน์อะไรอย่าง
เพื่อนอะไรอย่างนี้
นี้
แล้วไม่มีตังจะลงทุนอะไรอย่างนี้อ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะเพื่อความเก๋
คืออ๋อเพื่อความเก๋
ไม่มีตังค์หรอของขวัญ
ถ้าเราแบบห่อของขวัญไปให้มันก็จะแบบว่า
ซ้ำแล้วเยอะแล้วอะไรอย่างนี้
ซ้ำแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอาใช่ใช่ค่ะ
ดัดด้านะเพลงเพลนะ
ใช่
ไม่เอา
แล้วก็ของใส่ข้างในได้นี่เดี๋ยวกุ้งจะเปิดให้ดู
โอ้ให้น้องกุ้งเปิดให้ดูนะจ๊ะ
นี่นะคะกุ้งจะเปิดให้ดูมันก็จะเหลือพื้นที่นะคะในข้างในเหลือช่องว่างเยอะมาก
วีวีเออ
สามารถใส่ของได้ใส่ไม้ยังได้เลย
ใส่เลย คุณผู้ชมเก๋อ่ะเก๋อ่ะแล้วพอใส่ของแล้วเราก็เหมือนทำเป็นกล่องหนึ่งเลย
แล้วก็ปิดใช
ใช่ค่ะ
่ใช่ค่ะ
ยังไงต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับวันนี้ที่มาสาธิตวิธีการทำสิ่งประดิษฐ์อย่างง่ายๆลูกบอลมหัศจรรย์
ค่ะ
นี่ลูกบอลมหัศจรรย์หรือกล่องมหัศจรรย์ถ้าคว่ำเป็นอย่างนี้ก็เป็นโคมไฟมหัศจรรย์คุณผู้ชมมหัศจรรย์หมดเลยจะเป็นอะไรก็ได้นะคุณผู้ชมนะและในฐานะที่มาสอนพี่และคุณผู้ชมทำในวันนี้นะครับพี่ก็จะมีของรางวัลจากซิลิโกะสาหร่ายอบกรอบไม่ทอดให้น้องๆไว้ทานเล่นเพื่อเสริมความเฉลียวฉลาดให้เพิ่มมากขึ้นนี่เพราะว่าซิลิโกะของเรานะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาต มอบให้เลยนะจ๊ะขอบคุณน้องๆมากนะครับขอบคุณครับ
และเพื่อเป็นการยกย่องน้องๆนักคิดที่ลงมือทำ PSI Channel สารดี 24 ชั่วโมง ก็ขอมอบความสัตย์ล้านเปอร์เซ็นต์จากจานดาวเทียม PSI ให้กับโรงเรียนน้ำพองศึกษา จังหวัดขอนแก่นไปเลยจ้า
ก็ต้องขอขอบคุณรายการสาธุประดิษฐ์นะครับที่ได้ ให้โอกาสโรงเรียนน้ำพองศึกษา ได้นำเสนอ รายการ ในเรื่องกลไกน้ำตามรอยพ่อ ซึ่งเป็นโครงงานที่โรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนได้ทำโครงการกันอย่างแพร่หลายในวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งโครงการนี้ กลไกน้ำตามรอยพ่อนี้ก็เป็นโครงการเด่นโครงการหนึ่งที่นักเรียนและครูได้ช่วยกัน ทำครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าสำหรับความสนุกสนานและความบันเทิงพร้อมกับสาระอันเต็มเอียดของสาธุประดิษฐ์ที่นำมามอบให้กับคุณผู้ชมในค่ำคืนนี้ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับโรงเรียนน้ำพองศึกษาในวันนี้เคยมีคนถามผมมาคุณผู้ชมว่าสาธุประดิษฐ์ทำรายการกันได้อย่างไรเพียงแค่ 3-4 คนผมบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วว่าทีมงานของสาธุประดิษฐ์นั้นถือว่าเป็นรายการที่มีทีมงานเยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เพราะอะไรครับเพราะทั้งครูและนักเรียนทุกท่านเป็นทีมงานของเราทั้งหมดเลยนี่ทั้งต้อนรับขับสู้จัดหาสถานที่เตรียมนู่นเตรียมนี่ให้ไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีหล่อๆหรือนักแสดงสวยๆของเราก็มีนะจ๊ะฉะนั้นแล้วเนี่ย บอกได้คำเดียวว่าสาธุประดิษฐ์เป็นรายการที่อบอุ่นมากและดีใจมากที่ได้ทำสาธุประดิษฐ์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะจ๊ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก่อนจะลากันไปขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีของเราทุกท่านไม่มีเขาเราคงไม่ได้มาเจอกันแน่นอนเริ่มจากซิลิโกะสาหร่ายอบกรอบไม่ทอดนะจ๊ะสนุก .com เว็บไซต์อันดับหนึ่งของเมืองไทยสยามพาร์คซิตี้ไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวกันเถอะแล้วก็จานดาวเทียม PSI ชัด1,000,000%ชุดระบบทีวีอพาร์ตเมนต์แบบสำเร็จรูป MTech เขารับรองว่าชัดชัวร์ครับปิดท้ายขบวนด้วย PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมงกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในคืนวันอังคารหน้าเวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มทาง PSI Channel สาระดี 24 ชั่วโมงแห่งนี้ส่วนจะเป็นอะไรและจะเป็นใครผลงานของที่ไหนนั้นตามชมกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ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 บาย